เอาล่ะ ในการเรียนสถิติเนี่ยมันมีกระบวนการคิดทางคณิตศาสตร์อย่างหนึ่งที่เอามาใช้อยู่เสมอๆและบ่อยมาก กระบวนการนั้น เราเรียกว่าการประมาณค่า การ ประมาณ ค่า ในช่วง แบบ เชิงเส้น ให้หนูเข้าใจคำว่าแบบเชิงเส้นแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็คือมันเทียบบัญญัติยางได้อะ เทียบบัญญัติไตรยางเขียนยังไงอะยางยางอย่างนี้ไหมไม่รู้ ถ้าผิดด้วยก็ขอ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 ประทานโทษอาจารย์ภาษาไทยด้วยแล้วกันนะครับเทียบบัญญัติยางได้นั่นเอง แต่ถ้ามันไม่ใช่เชิงเส้นมันจะเทียบบัญญัติยางไม่ได้นะคะการเทียบบัญญัติยางที่เราเรียนเทียบบัญญัติยางตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยม จนถึงบัดนี้เนี่ยมันเป็นการเทียบของกรณีที่ความสัมพันธ์ของตัวสองตัวที่มาเทียบกันมันสัมพันธ์แบบเชิงเส้นเท่านั้นนะครับทีนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการประมาณค่าในช่วงแบบเชิงเส้นเป็นยังไงอะ ถามคำถามง่ายๆยกตัวอย่างเช่น ครูก้องมีค่า x กับค่า y นะครับ มีค่า x กับค่า y สเกลด้านซ้ายคือสเกลของค่า x นะครับสเกลด้านขวาคือสเกลของค่า y ยกตัวอย่างเช่นครูก้องบอกว่าค่า x เท่ากับห้า y เท่ากับสามสิบเอ็ด ถ้าค่า x เท่ากับยี่สิบสอง y เท่ากับห้าสิบเจ็ด ได้นะ เห็นเป็นช่วงไหมนี่ไงช่วงของมัน นี่คือเรียกว่าช่วง ได้ไหมคะเรามีอยู่หนึ่งช่วงแล้ว เอาใหม่นะถ้า x เป็นห้า y เท่ากับสามสิบเอ็ดถ้า x ยี่สิบสอง y เท่ากับห้าสิบเจ็ดอย่างนี้คือหนึ่งช่วง ได้นะคะได้ช่วงมาแล้วนะ อย่างเงี้ยเรียกว่าช่วง การประมาณค่าในช่วงเป็นยังไง เช่นเขาถามว่า ถ้า ถ้า x เท่ากับ แปด y เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ไอ้เท่ากับเท่าไหร่อะไรเอ่ยของเราเนี่ยเรียกว่าการประมาณค่าในช่วงแบบเชิงเส้น ตอนนี้เราพยายามมองว่าในช่วงห้าถึงยี่สิบสองนั้น y จะอยู่ในช่วงสามสิบเอ็ดถึงห้าสิบเจ็ดใช่ไหมคะ ในช่วงที่ห้าถึงสาม ห้าถึงยี่สิบสองของ x เนี่ย y จะอยู่ในช่วงสามสิบเอ็ดถึงห้าสิบเจ็ดให้เรามองว่าไอ้ค่า x ที่อยู่ในช่วงนี้กับค่า y ที่อยู่ในช่วงนี้เนี่ยสัมพันธ์กันแบบเชิงเส้น มันอาจจะไม่สัมพันธ์แบบเชิงเส้นก็ได้แต่เรามองให้มันสัมพันธ์แบบเชิงเส้นแล้วเราใช้วิธีเทียบแบบเชิงเส้นเอา หรือไม่ เราอาจจะรู้ว่าเฮ้ย ถ้า y มัน สิบเก้าอยากรู้ว่า x เท่าไหร่เราก็ใช้การประมาณค่าในช่วงแบบเชิงเส้นได้ ทันไหม ทันนะ อย่างนี้ เรียกว่าการประมาณค่าในช่วงแบบเชิงเส้นเลคเชอร์ก่อนไหม อาเชิญครับ เอามาฝึกกัน มาฝึกกันมาฝึกกัน มาฝึกกัน ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เอา x กับ y แล้วกันนะ สมมุติว่าตอนนั้น x เป็นเจ็ด y เป็นสิบแปด แล้ว อีกขณะหนึ่งถ้า x เป็นสิบสองน้อยไปเดี๋ยว x เป็นยี่สิบห้า y เท่ากับห้าสิบเก้าอยากรู้ว่าขณะ x เท่ากับสิบสอง y เท่ากับเท่าไหร่ วิธีการ อะไรเอ่ยนี่เท่ากับเท่าไหร่ อะไรเอ่ยนี่คือค่า x ค่า y คะ ค่า y วิธีการครับดูก่อนครับ การเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงจากบนลงล่างอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราดูใช่ไหมครับ ถ้าเราจะดูอะไรเอ่ยจากสิบแปดเนี่ย เราจะดูอะไรเอ่ยจากสิบแปดเนี่ย ค่าอะไรเอ่ยมันมากกว่าสิบแปดหรือน้อยกว่าสิบแปดครับ ดูดูการเปลี่ยนแปลงจากนี่มานี่มันสิบแปดมาห้าสิบเก้าถูกไหมครับทิศนี้แสดงว่าต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหม งั้นอะไรเอ่ยเพิ่มขึ้นจากสิบแปดถูกไหมคะ มันก็จะเท่ากับสิบแปดบวก โอเคไหม โอเคไหมถ้าหนูจะหาอะไรเอ่ยจากสิบแปด ตรงนี้ทันไหมคะ โอเค แต่ถ้า หนูจะหาอะไรเอ่ยจากห้าสิบเก้า ถ้าหนูดูห้าสิบเก้าไปอะไรเอ่ยเนี่ย อะไรเอ่ยจะน้อยกว่าหรือมากกว่าห้าสิบเก้าคะ หนูดูทิศการเปลี่ยนของตัวเลข ตอนขึ้นบน ห้าสิบเก้าไปสิบแปดมันน้อยลงถูกไหมครับงั้นอะไรเอ่ยถ้าเราดูจากห้าสิบเก้ามันต้องน้อยลงงั้นถ้าหนูจะหาอะไรเอ่ยจากห้าสิบเก้าอะไรเอ่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเก้าลบ ตรงนี้ทันไหม จดก่อนครับเชิญไป เอาละเรามาดูกรณีแรกก่อนจะหาอะไรเอ่ยจากสิบแปดเราได้แล้วว่าอะไรเอ่ยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากสิบแปดใช่ไหมเราก็เลยตั้งอะไรเอ่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบแปดบวกบวกเท่าไหร่ล่ะ สมมติตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยม จากสิบแปดถึงอะไรเอ่ยนี่เป็นสามเหลี่ยมถูกไหมคะ ครูก้องก็บวกอะไรคะ บวกสามเหลี่ยม ถูกไหม ถูกนะคะ เอาละทีนี้เรามาดูแล้วสามเหลี่ยมนี้จะหาอย่างไร สามเหลี่ยมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ ผลต่างระหว่างสิบแปดกับห้าสิบเก้าถูกไหมคะ เนี่ยสามเหลี่ยมตรงช่วงนี้เป็นส่วนหนึ่งของช่วงนี้ถูกไหมครับ ถูกไหม แล้วค่า y ในช่วงนี้เท่าไหร่ครับสิบแปดถึงห้าสิบเก้า ก็ห้าสิบเก้าตั้งลบสิบแปดเป็นเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบเอ็ดไหมคะ เอาละ เอาละดูให้ดีๆหนูจะได้ว่าสามเหลี่ยมเป็นส่วนหนึ่งของสี่สิบเอ็ดถูกไหมคะ ทันไหมครับตาน้อยตาใหญ่ ตาใหญ่ทันไหม สามเหลี่ยมนี้เป็นส่วนหนึ่งของสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดคือ ค่าผลต่างจากสิบแปดถึงห้าสิบเก้าถูกไหมครับก็คือค่าจากสิบแปดถึงห้าสิบเก้าตรงเนี้ยสามเหลี่ยมมันวิ่งอยู่ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมต้องเป็นส่วนหนึ่งของสี่สิบเอ็ด ทันไหม ทันนะครับ ครูก้องจะเขียนก่อนว่าสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมเป็นอะไรครับส่วนหนึ่งของสี่สิบเอ็ดครูก้องตั้งสี่สิบเอ็ด ส่วนหนึ่งของสี่สิบเอ็ดคือมันต้องคูณด้วย เศษส่วนค่าหนึ่ง ที่เป็นไงน้อยกว่าหนึ่งถูกไหมครับ ถูกไหม สามเหลี่ยมเป็นส่วนหนึ่งของสี่สิบเอ็ดเช่นเช่นเศษส่วนของครูก้องเป็น หนึ่งส่วนสามอ่ะสองส่วนห้าอ่ะ นั่นคือสามเหลี่ยมเป็นอะไรครับส่วนหนึ่งของสี่สิบเอ็ดส่วนหนึ่งคืออะไรสองส่วนห้า สองส่วนห้าของสี่สิบเอ็ดทันไหม ทันนะครับเพราะฉะนั้นเศษส่วนเนี้ย สัดส่วนนี้ต้องน้อยกว่าหนึ่งเพราะว่าสามเหลี่ยมมันต้องน้อยกว่าสี่สิบเอ็ดตรงนี้เคลียร์ไหม เคลียร์ ผ่านนะคะคำถามแล้วเศษส่วนนี้หาจากไหน เศษส่วนก็หาจากสัดส่วนฝั่งด้านที่มีข้อมูลครบก็คือฝั่งไหนฝั่ง x สัดส่วนนี้จะหาจากไหนเอ่ย ดูให้ดีนะ สามเหลี่ยมอยู่ในช่วงนี้นะครับสัดส่วนก็เอาจาก x เอาจากนี้ ตรงนี้เทียบกับสามเหลี่ยมนะ มันยังไม่เกิดเป็นสัดส่วนเลยหนูต้องเทียบสัดส่วนตรงนี้ เอาสัดส่วนจากนี่ถึงนี่หารด้วยนี่ถึงนี่ เจ็ดถึงสิบสองเท่าไหร่คะ ห้าไหม ถูกไหมคะ แล้วก็เจ็ดถึงยี่สิบห้าเท่าไหร่คะ สิบแปด ถูกไหมคะ สิบแปดถูกไหม อ้าวครูก้องขอดูนี้ด้วยอ่ะอ่ะเอาแค่นี้ก่อน เจ็ดถึงสิบสองเท่าไหร่นะห้า เจ็ดถึงยี่สิบห้าเท่าไหร่สิบแปดไอสัดส่วนตรงเนี้ย เอามาจากฝั่ง x เพราะมันมีข้อมูลครบ งั้นสัดส่วนคืออะไรเอ่ย ห้าส่วนสิบแปดเคลียร์หรือยัง ยากไหม ไม่ยากเอาใหม่ทีละขั้น สามเหลี่ยมของเราเป็นส่วนหนึ่งของอะไรคะสี่สิบเอ็ดเราก็ตั้งสี่สิบเอ็ดแล้วก็คูณด้วยเศษส่วนค่าหนึ่งถูกไหมครับเศษส่วนนี้หาจากฝั่งไหนฝั่งที่ข้อมูลครบแต่ต้องเทียบเศษเทียบสัดส่วนกับไอ้สามเหลี่ยมให้ถูกต้องนะเนื่องจากสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้งั้นสัดส่วนต้องเป็น ตรงนี้เทียบกับทั้งหมดโอเคไหมครับ งั้นก็เป็นห้าส่วนสิบแปดได้สามเหลี่ยมมาหรือยัง ได้แล้ว งั้นสามเหลี่ยมของเราตรงนี้คืออะไรเอ่ย อ้าวสิบแปดตั้งบวก จะหาอะไรเอ่ยจากสิบแปด วิ่งมาค่ามันเพิ่มขึ้นก็สิบแปดบวกบวกอะไรคะสามเหลี่ยมถูกไหมสามเหลี่ยมมันเป็นส่วนหนึ่งของอะไรคะสี่สิบเอ็ดหนูก็ตั้งสี่สิบเอ็ดรอไว้ แล้วคูณด้วยเศษส่วนเลยครับ เศษส่วนที่น้อยกว่าหนึ่งก็ต้องมาดูฝั่งนี้ใช่ไหมเทียบกับสามเหลี่ยมให้ดีนะก็ห้าส่วนสิบแปด ยากไหม หนูจะได้อะไรเอ่ยมาแล้ว ซึ่งเท่ากับ ขอกดเครื่องคิดเลขครับห้าคูณ สี่สิบเอ็ดอุ้ย กดเครื่องคิดเลขหน่อย ห้าคูณสี่สิบเอ็ดอ้าวเครื่องคิดเลขนี้ไม่ดีแฮะ ห้า คูณสี่สิบเอ็ด หารสิบแปด ได้เท่ากับ บวก สิบแปด ได้เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสามเก้า ได้ละอะไรเอ่ยเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสามเก้า ทันไหม อ้าวเลคเชอร์ก่อน อ่ะต่อไป มาดูอีกฝั่งบ้าง ถ้าเราจะหาอะไรเอ่ยจากห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้ามาอะไรเอ่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะค่ามัน ก็ห้าสิบเก้าลบถูกไหมคะ เอาละแล้วลบด้วยอะไรล่ะ ครูก้องสมมุติให้ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม ก็ลบด้วยอะไรคะ สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เอาละมาดูกัน เช่นเดียวกัน สี่เหลี่ยมเป็นส่วนหนึ่งของอะไรคะ สี่สิบเอ็ดเช่นเดียวกันถูกไหมคะ สี่เหลี่ยมจะเป็นส่วนหนึ่งของสี่สิบเอ็ด ก็ตั้งเหมือนเดิม สี่สิบเอ็ดคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยเศษส่วนค่าหนึ่งที่น้อยกว่าหนึ่งถูกไหมคะ อันนี้ต้องน้อยกว่าหนึ่งนะ และเศษส่วนที่ว่าคืออะไรเอ่ย ก็หาจากฝั่งที่มันมีครบก็คือฝั่ง x ใช่ไหมก็คือจากไหนครับ ก็คือในช่วงนี้ เอาเฉพาะผลต่างนะไม่เอาค่าบวกค่าลบนะเอาเฉพาะผลต่างก็คือผลต่างตรงนี้เท่าไหร่ครับสิบสองกับยี่สิบห้า สิบสามก็คือสิบสามส่วนอะไรคะ สิบแปด ได้ไหม ได้แล้วนะ งั้นตรงนี้อะไรเอ่ยของเราเท่ากับห้าสิบเก้าลบอะไรครับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นส่วนหนึ่งของสี่สิบเอ็ดโดยที่เศษส่วนที่ว่าคืออะไรครับ สิบสามส่วนสิบแปด กดขึ้นคิดเลขออกมามันต้องเท่ากัน ขอกดขึ้นคิดเลข <laughs> ขึ้นคิดเลขใหม่เดี๋ยวนะคะ คูณสี่เอากดผิด ขึ้นคิดเลขใหม่ยังกดผิดสิบสามคูณ สี่อ้าวอีกแล้วเดี๋ยวเถอะสิบสามคูณ สี่สิบเอ็ดหาร สิบแปด เท่ากับ บวก ห้าสิบเก้าได้เท่ากับ ผิดนี่กดผิด <laughs> แป๊บนึงขอโทษด้วย ขอโทษด้วยห้าสิบเก้าลบ สิบสามคูณ สี่สิบเอ็ดหารสิบแปดได้เท่ากับ ยี่สิบสามจุดสามเก้าไอ้ยี่สิบเก้าจุดสามเก้า ต้องเท่ากัน เห็นไหมมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าหนูจะหาอะไรเอ่ยจากทางไหนก็ตามมันต้องอะไรครับได้เท่ากัน พอจะเก็ตวิธีนี้ไหม เอาเลคเชอร์เดี๋ยวไปฝึกกัน มาฝึกมาฝึกมาฝึก สมมุติตรงนี้ค่า ค่าค่า ค่ากอไก่ตรงนี้ค่าขอไข่ ตอนนั้นถ้ากอไก่เป็นห้า เอ้ยห้าอีกแล้วเหรอ ถ้ากอไก่เป็นสิบสามบ้างดีกว่า ขอไข่เป็นเอ่อสามสิบเอ็ด ถ้าตอนนั้นกอไก่เป็น ยี่สิบเก้า ขอไข่จะเจ็ดสิบสอง อยากรู้ว่าถ้ากอไก่แปด ขอไข่เท่าไหร่ เออ อยากหาอะไรเอ่ยจากทั้งสามสิบเอ็ดและเจ็ดสิบสองครับ อ้าวหาอะไรเอ่ยจากสามสิบเอ็ดก่อน อะไรเอ่ยเป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ หาจากสามสิบเอ็ดมาอะไรเอ่ยมันค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบเอ็ดบวกถูกไหมครับ แล้วบวกด้วยเท่าไหร่ล่ะ ให้เป็นอะไรครับสามเหลี่ยมนะอ่าให้เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเป็นส่วนหนึ่งของอะไรจ๊ะ ส่วนหนึ่งของทั้งช่วงนี้ถูกไหมครับ เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบเอ็ดสามเหลี่ยมเป็นส่วนหนึ่งของสี่สิบเอ็ดก็บวกสี่สิบเอ็ด แล้วรออะไรครับเศษส่วน เศษส่วนนี้มาจากไหน ก็เศษส่วนนี้ส่วนเศษ นี้โอเคไหม สิบสามกับแปด โอ้ยขอโทษด้วยครับครูก้องเขียนตัวเลขผิด แปดต้องอยู่นอกช่วงสิบสามกับยี่สิบเก้าถูกไหมคะ ถ้าอยู่ตรงนี้มันต้องอยู่ระหว่างสิบสามกับยี่สิบเก้าครูก้องเขียนผิดขอโทษด้วยสิบแปด นะ สิบแปดนะ สิบแปดนะครับแปดมันต้องอยู่ถ้าถ้าเป็นแปดมันต้องอยู่นอกช่วงออกไปนะครับสิบสามมาสิบแปดเท่าไหร่ครับ ห้า สิบสามกับยี่สิบเก้าต่างเท่าไหร่ครับ สิบหกงั้นเศษส่วนตรงนี้คืออะไรครับ ห้าส่วนสิบหก ตรงนี้จบไหม เอาละถ้าครูก้องจะหาอะไรเอ่ย จาก เจ็ดสิบสองบ้าง เจ็ดสิบสองไปอะไรเอ่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ ก็เจ็ดสิบสองอะไรครับ ลบ ลบด้วยอะไรครับสมมุติลบสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเป็นส่วนหนึ่งของอะไรเช่นเดียวกันสี่สิบเอ็ด ก็ลบสี่สิบเอ็ดที่รอคูณอยู่กับอะไรครับ รอคูณอยู่กับเศษส่วนถูกไหม เศษส่วนที่ว่าคืออะไรครับ สิบเอ็ดส่วนสิบหก ตรงนี้เข้าใจหรือยังจ๊ะ อ้าวเลคเชอร์ อ้าวต่อไป เดี๋ยวจะทำแค่ การหาอะไรเอ่ยเพียงแค่ทางเดียวหนูเลือกทางที่หนูชอบครับ ครูก้องจะได้เอาทางนั้นหนูชอบดูจากตัวเลขน้อยขึ้นมาแล้วบวกหรือดูจากตัวเลขมากแล้วลบครับ ถ้าถามครูก้องครูก้องชอบ บวกเพราะบวกมันง่ายกว่าลบถูกไหม งั้นต่อไปเราเอาบวกดีไหม หลังจากนี้เราทำบวกกันนะแต่ไม่ได้หมายความว่าลบทำไม่ได้ลบทำได้แต่ว่าไม่ทำเพราะว่าเผื่อผิดเพราะว่าลบครูก้องไม่ค่อยชอบครูก้องชอบบวกเราก็ชอบบวกเหมือนกันถูกไหมและที่สำคัญตัวเลขมันน้อยด้วย โอเคเอาละงั้นต่อไปเราจะเอาบวกกันนะครับเอาลองทำตรงนี้ด้วยตัวเองสิครับ ครูก้องฝั่งนี้เป็นสเกล M ฝั่งนี้เป็นสเกล N ถ้า M เท่ากับห้าอีกแล้วห้าอีกแล้ว ถ้า M เท่ากับเจ็ด ตอนนั้น N เท่ากับสิบแปด และถ้าตอนนั้น M คือ เอ่อสามสิบสอง N คือ ไม่เอาขอโทษด้วย ถ้า M เท่ากับเจ็ด N เท่ากับห้าสิบเก้า และถ้า M เท่ากับสามสิบสอง N จะเท่ากับสิบสี่ อยากทราบถ้า M เท่ากับ สิบแปด N เท่ากับเท่าไหร่อยากหาเองไหม เชิญครับ อ่ามาดูกัน ครูก้องจะหาอะไรเอ่ยจากไหนดีครูก้องชอบหาจาก ตัวเลขน้อยกว่าใช่ไหมครูก้องก็มองว่าเฮ้ยสิบสี่มาอะไรเอ่ยนี่มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ งั้นอะไรเอ่ยของครูก้องจะเท่ากับ สิบสี่บวกถูกไหมจ๊ะ ทันไหม ทันนะครับ บวกด้วยอะไรเอ่ย ถ้าหนูยังงงอยู่หนูก็เขียนสามเหลี่ยมเข้าไปช่วยก็ได้ บวกด้วยสามเหลี่ยมแต่สามเหลี่ยมของเราเป็นส่วนหนึ่งของอะไรครับของทั้งช่วงนี้ถูกไหมครับ ทั้งช่วงนี้เท่าไหร่คะ สิบสี่กับห้าสิบเก้า สี่สิบห้าไหมเป็นส่วนหนึ่งของสี่สิบห้า แล้วไอ้เศษส่วนตรงนี้คืออะไรก็มาดูฝั่งไหนอีกฝั่งหนึ่งก็คือ เศษส่วนของสองช่วงนี้ใช่ไหม สิบแปดกับสามสิบสองต่างกันเท่าไหร่ครับ สิบสี่ เจ็ดกับสามสิบสองต่างกันเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้างั้นเศษส่วนตรงนี้คืออะไรครับ สิบสี่ส่วนยี่สิบห้า ได้อย่างนี้ไหมคะ เหมือนกันไหมคะตาลใหญ่ ทำลบอ่ะทีนี้มาดูลบอ่ะสมมุติบางคนทำลบนะครับอ่ะมาดูลบถ้าหาอะไรเอ่ยจากลบครับเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยงั้นคือดูจากไหนจากห้าสิบเก้าใช่ไหม ห้าสิบเก้ามาอะไรเอ่ยมันลดลงหรือเพิ่มขึ้น ก็เป็นห้าสิบเก้า ลบถูกไหมครับลบอะไรดีสี่เหลี่ยมแล้วกัน สี่เหลี่ยมเป็นส่วนหนึ่งของอะไรจ๊ะ สี่สิบห้าก็ลบ สี่สิบห้ารอคูณอยู่กับอะไรครับเศษส่วนถูกไหมคะ เศษส่วนนี้คืออะไรเอ่ย ก็ต้องเทียบกับสี่เหลี่ยมให้ได้ก็คือ ช่วงนี้หารด้วยช่วงนี้ถูกไหมครับเจ็ดกับสิบแปดต่างเท่าไหร่ครับเก้าถูกไหมครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดขอบคุณมากสิบเอ็ด งั้นได้เศษส่วนแล้วคืออะไรครับสิบเอ็ดส่วนยี่สิบห้า เหมือนตาลใหญ่ไหม เหมือนงั้นยินดีด้วยทำไปแล้ว ปรับสมองนิดนึงตอนนี้เราเล่นเกม ค่า ที่สเกลอยู่ในแนวตั้ง ทีนี้ลองสเกลที่อยู่ในแนวนอนบ้างทำเหมือนกันแต่เทียบค่าตามแนวนอนแค่นั้นเอง เทียบค่าตามแนวนอนเท่านั้นเอง นี่ค่า x นี่ค่า y ถ้า x เป็น สิบสอง y เป็นยี่สิบห้า x เป็น x เป็น ห้าสิบเจ็ด y เป็นโอ้ y เป็นสอง อยากรู้ อยากรู้ ถ้า y เท่ากับ ถ้า y เท่ากับนะ ถ้า y เท่ากับ สิบสาม y เท่ากับสิบสาม x จะเท่ากับเท่าไหร่ ทำเหมือนเดิม จะลองทำเองก่อนไหมครับ ตอนนี้หาค่าอะไรครับหาค่าฝั่ง y บ้างนะไอ้ตัวทีหาค่าฝั่ง x แต่ว่า คำนวณจากฝั่ง y อ้าวเชิญครับ อ่ะมาดูครับหาอะไรเอ่ยจากอะไรดี จากสิบสองดีกว่าไหมตัวเลขน้อยดี จากสิบสองมาอะไรเอ่ยเนี่ย มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ เพิ่มขึ้นงั้นอะไรเอ่ยเท่ากับ สิบสองเพิ่มขึ้นก็บวก บวกเท่าไหร่ดีอะ บวกสามเหลี่ยมดีไหม สามเหลี่ยมเป็นส่วนหนึ่งของสิบสองถึงห้าสิบเจ็ดถูกไหมครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สิบ ห้า สามเหลี่ยมเป็นส่วนหนึ่งของสี่สิบห้า ก็ตั้งสี่สิบห้ารอคูณด้วยเศษส่วนใช่ไหม เศษส่วนคืออะไรเอ่ย ก็เป็นเศษส่วนของช่วงนี้หารด้วยอะไรครับ ช่วงนี้ถูกไหมคะ มันต้องเป็นช่วงที่เหมือนกันอะ อ้าวแล้วนี่มาจากไหน ช่วงนี้เท่าไหร่ครับ สิบสามกับยี่สิบห้า สิบสองไหม ใช่ไหมคะ แล้วช่วงนี้ยี่สิบห้ากับสองเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสามเพราะฉะนั้นคูณด้วยเศษส่วนอะไรครับสิบสองส่วนยี่สิบสาม เหมือนกันไหมคะ เหมือนกับตาเล็กไหม ตาใหญ่เหมือนไหมยินดีด้วยครับไปเข้าสถิติกันแล้วทีนี้